ครับผมสวัสดีครับผม รับชมกันที่คลิปครับพี่น้อง อยู่ที่งาน คลองไส้ไก่ครับผม เหมือนเดิมครับคลิปนี้ ได้ ออกมาจาก ตัวเมื่อกี้นี่หนึ่งร้อยเมตรครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเมตรครับตัวนั้น ตัวนี้ หกสิบห้าเมตรครับ โอ้มาโซนนี้ใครเนี่ยอยู่พี่น้อง ขุดง่ายก็เก่าครับ ง่ายยังไง ก็คือมันไม่มีหิน เยอะครับผมไม่เหมือนที่ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับ หลายๆคนครับผมมีคอมเมนต์มาถามนะครับว่า รถ ซานี่นี่ปกติหรือยังครับ ตอนนี้ มัน มันก็ยังไม่ปกตินะครับผม เพราะว่าเรายังไม่ได้ซ่อมนะครับ ยังไม่ได้ซ่อมเขานะครับ เพราะว่าอะไรนี่ยังรอนะครับรอเคมนะครับ รอศูนย์ มาเคมให้นะครับก็คือมันเป็น ประเก็นนะครับ ประเก็นฝานะครับฝาสูบ รั่วนะครับ อาการน้ำดัน แต่ถามว่ามันทำงานได้ไหมมันก็ ก็ทำได้ครับผม ยังไม่ได้รั่วแรงนะครับมันก็ดัน ดันน้ำออกแหละแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับว่าดันออก จนหมดเกลี้ยงนะครับผม วันละประมาณสามขวดสี่ขวดนะครับ บางวันก็หนึ่งขวดสองขวดครับ ต้องเติมเข้าใหม่ทุกวันนะครับ ก็ทำงานรอครับผมรออะไรครับ รอเคมครับ อะไรนี่ก็จะมาประมาณ โทรไปถามวันนี้นะครับก็กำลังเร่งอยู่ครับ ถ้าของมาปุ๊บก็ได้จอดนะครับจอดหนึ่งวัน จอดหนึ่งวันนะครับก็รื้อทำหนึ่งวัน หลังจากนั้นก็ ลุยต่อได้ครับผม เป็นไงพ่อใหญ่ เป็นยังไง ฮะ ดีบ่ <laughs> ดีดี ใครไม่เอาจะเสียดายนะ เนี่ย เวลามีต่อมีหยังสิกะ นี่นะครับ จะ ทุลักทุเลแน่ครับพี่น้องเพราะว่า มัน มุงกีเรามันไม่ใช่บุ้งกีธรรมดาครับมันเป็นบุ้งกีติดปีกสโลปนะครับ นี่แล้วอันได้ขุดขึ้นนวลเป็นสิแล้ว ที่จริงมันต้องขุดแต่ทางนั้นลงมาออกทางนี้
ต่ำมาทั้งที่เนาะ
ครับ อันขุดทางนี้ขึ้นไปมันเลยขุดยากแล้ว
เริ่มมาจากพุ่นเนาะที่แรก
มันบ่มีทางออกเด้ทางนี้ที่แรกเพราะว่ามัน ออกบ่ได้เนาะ มันยำเขาบ่ได้เด้ ครับ วางแผนที่แรกแล้ว
อันนี้
อ่า
ตัวนี้เสเพิ่นมาออกให้อยู่ไอ้เพิ่นย่างมาแต่บุญมาเอาตัวนี้ออกมันเพราะว่ามันบ่มีหม่องน้ำ
หืม ยางไม่ใช่ครับยางไม่พูดติดว่าเดี๋ยวนี้
เออย่างไว้พุ่นมานี่พวก
มันไปบ่ได้แล้ว
ฮะเตี้ย
ไปบ่ได้ดิคันบ่ยางพามานี่
แม่นบ่
ครับ
ย่างพันมานี่
แมน
รถบ่
แมนยางพามานี่แล้ว คันสั้นก็เอาบกโจกคนเอาสำนันหนึ่ง
แล้วก็
บกโจกคนเอาก็ได้ดอก
บ่อยาก
ฮะ
บ่แม่นอยากเอาออกอยากเอาออกให้มันให้มันน้ำเข้าได้นะ
แล้วบกโจกคนเอาตัว
เออย่างมาโลดย่างมาโลดบ่เป็นหยัง
จกคนคู่แท้คู่เดียว
ยกยกออกยกออกยกออกมันไปต้านที่ไว้ มันไหลลงมานี่ขี้ทรายมันสิได้ไหลอ้าม
ขุดขึ้นโน่น ขุดยากแน่จังหน่อย
เพื่อนนี่หินคัดหมดเว้ย
ฮะ
การว่าสั่งขึ้น
อืม ใกล้สุดไปนี่ ไม่พอ
แค่ก้อน
อืม ใกล้จะสุดแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณสิบห้าเมตร นะครับ คนนี้ก็ จะได้แค่หกสิบห้าเมตรนะครับเพราะว่าพื้นที่เขา มีแค่นี้ครับผม ตามพื้นที่นะครับ แต่ว่าจะไปขุดฝั่งโน้นอีกนะครับฝั่งโน้นอีกนะครับแต่ว่าก็เจ้าเดียวกัน มันบอกว่าจะให้ครบร้อยเมตรครับ ฝั่งโน้นอีก งานขุดฟรีนะครับผม เกษตรกรไม่ได้เสียอะไรนะครับตรงนี้ ผม ตัวนั้นเสร็จไปแล้วครับผม มาข้ามมาฝั่งนี้ครับพี่น้อง โอ้มาโซนนี้พี่น้อง อ่า มาโซนนี้นี่ เจอทรายครับ แจ๋วเลยครับผม ถ้าเจอแบบนี้ก็คือ ยิ้มเลยครับยิ้มได้เลยนะ หินทรายนะครับแล้วก็ ทรายแบบ ข้างล่างนะก็จะออกจะเป็นมีน้ำซึมๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะขุดง่ายนะครับทรายตมเละๆหน่อยนะครับ แจ๋วเลยครับแบบนี้ ว่าย่านล่มหรอกครับพี่น้องย่านขุดบ่เขามากกว่าครับอ่า หันเป็นบ่ถึงกับชื้นเกินไปนะครับ อืม อืมขุดง่ายครับ ได้เร็วกว่าไม่มีปีกนี่ประมาณ หนึ่งเท่าครับ ตันหลนก็ไม่ได้เร่งเครื่องแรงนะ เบอร์แปดครับพี่น้อง ซานี่เขาก็สู้ได้ครับ ใส่ปีก คนอ่ะ เอ้ เป๊ะ